มาแล้วทุกคนวันนี้จะมาแก้เสื้อยืดอีกนะเนื่องจากแก้สวยงามลูกค้าก็ เอามาแก้ต่อเนื่องนะ ตัวนี้นะคะตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่ไปเราก็จับตัว ที่ลูกค้าต้องการเนี่ยมาวางเลยนะคะทบให้เท่ากันสันทบนะคะแล้วก็ขีดชายขีดด้านข้างนะคะ เนี่ยขีดตรงหัวไหล่นะคะ ขีดวงแขน เสร็จแล้วพอเราได้รอยขีดคร่าวๆแล้ววันนี้เราก็จะมาใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะทีเด็ดเลยนะคะแล้วก็ขีดไปนะคะการโค้งวงแขนถ้าหากเพื่อนไม่มีแบบนี้ก็ใช้ปากนกแก้วอะไรก็ได้ ขีดเสร็จแล้วจะรออะไรล่ะเราก็ตัดออกนะคะเผื่อเย็บเผื่อโค้งประมาณ1ตีนผีนะคะ ดูที่จักโค้งของตัวเองมันใหญ่ก็เผื่อใหญ่นะคะ ทุกส่วนเลยต้องเผื่อ โค้งนะ ไม่เผื่อนี่ไซส์เขาหายอีกนะคะ ผ้าตัวนี้มันจะเป็นผ้าลื่นๆเวลา เข็มปักลงไปแล้วก็ตัดชายนะคะ เวลาเข็มปักลงตัดชายเผื่อนะคะ1นิ้ว เสร็จแล้วก็มาทำแขนนะคะแขน2ชิ้นเราก็กลับออกมาทางด้านผิดแล้วเราก็เอาวาง เอาตัวแขนเดิมมาวางแล้วเราติ๊กติ๊กไว้นะแล้วก็มาแต่งที่หลังนะคะ หัวแขนก็ใช้ไม้ตัวเดียวนี่เลยนะเป็นไม้กายสิทธิ์ของร้านพี่นาซ่อมผ้านะคะใช้มา25 ปีได้แล้ว ตั้งแต่ปี37นะคะ โค้งล่างโค้งบนได้เลยเสร็จแล้วก็ตัดออกเผื่อเย็บเหมือนกันนะคะ1ตีนผี1ตีนผีของจักโพ้ง จักโพ้งเราใหญ่เท่าไหร่เราก็เผื่อเท่านั้น ถ้าหากว่าเป็นจักเล็กเย็บก่อนเราก็เผื่อประมาณเซนหนึ่งนะ พอเราตัดเสร็จแล้วถึงหัวแขนเราก็ขีบไว้ แขนทำได้แล้วเราก็เอามาเช็คกับวงแขนที่เราวาดไว้เมื่อกี้นะคะถ้าหากว่าเราไม่เช็คเข้าด้วยกันไม่ได้อย่ามาว่าพี่นาซ่อมผ้าเด้อว่าสอนไม่ถูก ต้องเช็คนะคะต้องเช็คทุกครั้ง ทุกครั้งเลย เช็คพอได้โอเคแล้วเราก็ไปโพ้งกัน โพ้งเราก็เอาตัวเสื้อวางนะคะตีนผีหนีบไว้แล้วก็มาใส่แขนเข้าไปแบบนี้นะคะ เอาตรงที่เราขีบให้ตรงกันไหล ทำสองข้างให้เหมือนกันเสร็จแล้วเราก็มาเข้า ตะเข็บข้างตะเข็บข้างเราจะเข้าจากปลายแขนก่อนก็ได้นะ ปัดตะเข็บไปทางด้านแขนนะคะ ตรงรอยต่อที่มีลายนะคะเราก็จับให้ตรงกันนะคะให้ตรงกัน เพราะว่าเวลาโค้งเสร็จแล้วลายมันจะได้ตรงกันสวยงาม เอาทั้งแขนเข้าก็ได้หรือจะเอาทางลำชายขึ้นก็ได้แบบนี้นะโค้งอ่ะมันไม่มีผิดนะ ถ้าใครบอกทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ งานซ่อมผ้านะนี่ลายก็จะตรงกันแบบนี้นะโอ้ยตรง มากมายก่ายกองโดยไม่ต้องกัดไม่ต้องกึงอะไรเลยนะ เสร็จแล้วไปลาชายจ้า ลาชายก็พับชายขึ้นมา1นิ้วเลยนะคะเอาผ้าพับเข้าไป1นิ้วแบบนี้แล้วก็เหยียบไปเลย2เส้นจากลาทำสำหรับผ้ายืดโดยเฉพาะนะคะ เสร็จแล้วงานเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูนี่เห็นไหมคะเท่ากับตัวอย่างเป๊ะเป๊ะเดะดะเลย ทำสวยแบบนี้แหละลูกค้าก็มาต่อเนื่องนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเราต้องเช็คแล้วเช็คอีกนะคะหากทำการแก้ไขตัวเสื้อ เพื่อความมั่นใจถ้าหากว่า มันใหญ่กว่าก็เก็บโค้งเข้าไปอีกถ้าหากว่ามันเล็กกว่าเราก็รีดดึงช่วยได้เนาะ ก็เสร็จแล้วประมาณนี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพจเราด้วยเนาะ ไปแล้วจ้า